สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับสวัสดี เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับ วันนี้วันที่เก้าครับเป็นวันที่ แสงทองฟินแลนด์จะไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่สี่สิบห้าครับ ครับ มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์ครั้งที่สี่สิบห้าแล้วครับเนาะทีมงานเฮากะ เตรียมพร้อมทุกอย่างระบบเสียง ระบบแสงนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ระบบไฟเฮากะเรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับ ครับระบบไฟ ไฟสว่างนะครับสำหรับซองหนาหมอลำครับเนี่ยครับ เตรียมพร้อม นะครับ มื้อนี้ไฟส่องหน้าเฮาเพิ่มหลายกว่าเก่าครับอ่า ส่วนระบบเวทีแล้วก็ เรียบร้อยหมดแล้วครับปูพรมอย่างดี นะครับ ส่วนไฟโค้งขางเฮาก็โอ้หลายครับงวดนี้อ่า ครับ หลายก็เป็นปกติครับกูเทื่อสมบูรหลายปานนี้ครับ ส่วนไฟคานสองหน้า ไฟนี้บ่ต้องใส่หลายครับมีหลายอยู่ครับแต่ว่ามันมันอยู่ต่ำบ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับ ถ้าไปงานใหญ่ต้องใส่หลายแน่ครับอ่า ไฟโค้งข้างเรา อ่า นะครับ บุบคานไฟเฮาก็มีอยู่นะครับสามสี่คานครับ หัวนายใส่หาคานครับอ่าพอความอลังการขึ้นมาอีกครับผม ครับ ไป แสงทองฟินแลนด์ครับป้ายไม้ครับ ย่างสวยเลยครับนะครับ คาน หลังเขาก็ใส่ป้ายแล้วครับเนาะถ้าไปงานจริงนี่เป็นงานใหญ่นี่เสียไปคานทั้งหนาเลยครับเวทีใหญ่วันที่สิบสี่นี่ครับอ่า ระบบจอ แอล อี ดี เรา กะบ่ได้เก็บไปใช้ครับ ก็อยู่คือเก่าครับอ่า เตรียมพร้อมทุกระบบครับ พร้อมตั้งเสด็จมาแรงนี่ครับ ครับระบบเครื่องเสียง เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงระบบไฟแสงสีเสียงนี่ครับ อลังการงานสร้างแน่นอนครับงวดนี้ครับ ครับแล้วก็หลังจากที่เฮาสิไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่สี่สิบห้าแล้ว มื้อแลงก็สิพาทีมงานขน เวทีครับขนเวทีกลับ ไปที่บ้านสวนนิลุยเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สิขนไปไว้บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ก่อนเพราะว่าก็สิเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปเวทีใหญ่วันที่สิบสี่นี่ครับต้องเตรียมการไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ต้องเอาสิ่งของบางส่วนไประบบไฟแสงสีเสียงเนี่ยไปเบิดครับแต่ว่าเวทีก็แบ่งเอาส่วน ที่มีอยู่แล้วอยู่ทั้งบนรถ ที่เตรียมไว้นะครับ ก็สิขนอีกมื้อแลงนี่ครับพาทีมงาน ขนเบิดขึ้น ผู้นำมืออื่นผู้นำจังสีแล้วครับประมาณ สามสี่ เที่ยวครับนี่ก็เวที ที่มันขนมาหลายนะครับใหญ่เอารถเอามาคันเดียวครับ ถ้ารถมาสองคันก็สิแล้วเร็วเนี่ยจังหน่อย แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าสิ สิได้ย้ายเนาะครับเนาะก็คิดว่าสิอยู่นี่ตลอดเพราะอยู่นี่มันก็ดีเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน มี โดม บ่ต้องกลัวแดดบ่ต้องกลัวฝนครับสบายทำงาน ไฟ ไฟแสงสีเสียงก็สิบ่ ถูกฝนถูกแดด ครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับก็ย้ายไป ไอ้ เปลี่ยนบรรยากาศเรื่อยๆครับเนาะเพื่อ เอฟ ซี เฮาสิบ่ได้เบื่อ สิได้อยู่เบิ่งหม้องหันหม้องนี้เนาะครับเนาะนะครับ บ้านสวนนิลุยก็สถานที่ที่กว้างขวางครับเป็นทุ่งนา อ่า สิเฮ็ดเวทีใหญ่ก็ได้ แล้วแต่เพิ่นสิสั่งมาครับเอาเวทีใหญ่หรือเสียเวทีน้อย ได้เบิดครับสำหรับทีมงานเฮา จัดให้ได้เบิดทุก ระบบครับผม นี่ครับ กะไปบ่ทันเข้ากลุ่มก็ฝากเข้ากลุ่มนะครับเด้อมื้อแลงครับ ประมาณสองทุ่มกับสามทุ่มพุ่นน่ะทำการแสดงครับ ก่อนหน้านั้นช่วงบ่ายๆเพิ่นก็สิมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับซ้อม ให้มันลงตัวครับให้มันเข้ากันครับซ้อมจานนักดนตรี นักร้องแล้วก็เป็นแล้วก็แดนเซอร์ครับผม ครับ หลังจากไล่มื้อนี้แล้วก็สิ ไปงานนอกเนาะอยู่สารคามวันที่สิบสี่ครับอ่า เอฟ ซี ทางสารคามครับ หูแต่ว่าสารคามแต่เพิ่นจะหูว่าเป็นบ้านใดอำเภอใดเนาะครับเนาะแล้วเพิ่นก็สิบอกอีกทีเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นกับวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเฮาก็สิมากลับมาตั้งเวทีอยู่บ้านสวนนิลุยครับก็สิไล่กลุ่มปิดอีกวันที่สิบเจ็ดครับ ครั้งที่สิบหกเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮามีบุกงานมาแล้วครับวันที่ยี่สิบก็สิเดินทางไปพุ่นน่ะกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี ทางกรุงเทพแล้วครับเด้อรอชม หลังจากยี่สิบมาแล้วก็สิกลับมา ไล่กลุ่มปิดอีกครับอยู่ทุ่งนา นิลุย ชาแนลครับวันที่ยี่สิบสามเนาะครับเนาะ ส่วนวันที่ยี่สิบสี่อยู่อำนาจเจริญในข่าวว่ายกเลิกแล้วครับเด้อโอ้เสียดายเลยครับอยู่ใกล้ๆว่า งานนอกครับเพิ่นยกเลิกแล้วครับ อ่าบ่เป็นหยังครับ ก็สู้กันต่อไปคันมีก็ดีครับทีมงานเฮาก็สิมีงานมีการเนาะครับเนาะ ครับ มาแรงอย่าลืมติดตามติดชม ติดตามชมนะครับไลฟ์สด ไลฟ์กลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่สี่สิบห้าครับรับรองว่า ผมว่าจะเป็นไฟแสงสีเสียงนี่สุดยอดอลังการแน่นอนครับการงานโชว์เพิ่นก็สุดยอดครับ มาแรงก็มีรับเชิญของอาจารย์แม่นมณีวันครับผม ครับนี่แหละครับ มาแรงรับรองว่า อลังการ ตะการตาแน่นอนเพราะว่า มีสิ่งใหม่ๆมาเสนอให้มาให้ชมอยู่ตลอดด้วยครับนี่ครับไฟผมก็ค้นมาหามา ไฟดีๆมาใส่ให้มันสวยงามครับผม ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนล ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเลยนะครับเด้อ คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ